นะคะเราก็จะเอาหนูนะคะมาแกล้งหมากันนะคะ ตัวเล็กแล้วก็ ไว้มา เรามาดูกันสกัดไม่ต้องค่ะ กัดตายหมด ที่เราจะไปทำกันนะคะ โอเค อย่าลืมกดตามช่องพี่ลิกับน้องทาวินด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาแกล้งโจนะครับแล้วก็แกล้งหมาในบ้านนะแล้ววันนี้เราสั่งหนูปลอมมานะ หนูปลอมบังคับวิทยุนี่ รีโมทคอนโทรลใช้ถ่าน A 2A นะ2ก้อน แล้วก็ส่วนหนูตัวนี้ใช้ถ่าน 3A คือถ่านประมาณนี้ครับ 3A 3ก้อน เดี๋ยวเราลองมาใส่แล้วเดี๋ยวลองบังคับ แกล้งโจนะแกล้งหมาเราตัวเล็กๆแล้วก็ตัวใหญ่นั้นดูนี่มันจะเห่าไหมหรือว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันครับ เดินหน้านะครับ นี่ค่อยๆย่องครับถอยหลังถอยหลังถอยหลังมันจะโค้งถอยหลังนิดนึงเดินหน้าเดินหน้า นะ หลังถอยหลังถอยหลังนี่ครับเดินหน้านี่ เดี๋ยวดูได้ว่าหมาเราเห็น หนูตัวนี้แล้วมันจะทำยังไงนะ ดูครับดูโจครับดูโจครับ โจกำลังงงอยู่โจกำลังงงอยู่นี่ครับโอ้โห โอ้โห โจยังงงอยู่คือตัวอะไรครับโจยังงงอยู่ครับ
ตัวนี้มันกดถอยอ่ะ
ถอยหลังลูกถอยหลัง
ขอตั้งให้โจโจ
ให้ดูโจดิโจมันจะดมไหมทำอะไรอยู่อ่ะเดี๋ยวให้ดูโจให้ดูโจกัน ดูโจดูโจทำไง ให้ดูโจก่อนโจโจดมโจดมโจดมเฮ้ยอลิสปล่อยนิ่งๆก่อนนิ่งๆก่อนนิ่งๆก่อนดูดิโจมันทำอะไร โจมันดมแล้วโจมันดมแล้วโจมันดมแล้ว โจมันดมแล้ว
ตัวอะไรอ่ะ
โจมันดมแล้วอลิส
พี่มันเป็นตัวอะไร
อลิสอลิสขยับเข้ามานี่ขยับเข้ามานี่ เร็วขยับเข้ามานี่ ชนดิชนดิ มันไม่กลัวเลยลูก มันงงคือตัวอะไร
เอาไว้ก่อน ไว้ดีกว่า วางดี
โจมัน
เดี๋ยวเราวันนี้นะคะเราจะไปแก้หมา ใหญ่นะคะ นี่คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ เราจะจับกายนะคะ เข้ากรงแล้วเราก็เอาไว้ มาทดลองค่ะ เราไปดูกันว่าจะกัดหรือไม่กัด Let's go กายกันนะคะ เราไปดูกันว่ามันจะทำได้สำเร็จไหม
เดี๋ยวเรามาดูกันกายมาดูนี่กายตัวอะไรกาย
ไป
นี่หนูนะเดี๋ยวเรามาดูกายนะกายเห็นหนูจะเป็นยังไงอ่ะกายมา กายดูหนูกายดูหนู เอาลิแกขยับนี่ลิแกขยับกายกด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 กายมันจะกัดแล้วครับเร็วก็เร็วกายกายกายกลัวมันจะกัดกายมันจะกัดครับกายมันจะกัดครับ กายเห็นหนูไม่ได้ครับกายกายครับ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 กายกายจะกัดครับกายจะกัดครับกายจะกัดครับอ้าวกายข้ามไปแล้ว เดี๋ยวป้าเอาของมาให้ กายคืนมากายมานี่กายมานี่กายมานี่อ่ะกายคืนมา กายคืนมามานี่เฮ้ยมานี่กายมานี่ กาย กายมานี่กายมันคาบมาเลยครับบอกแล้วว่ากายไป กายมานี่ กายมานี่ กายไม่ยอมให้คืนครับอ่ะกายมา กายคืนมา บอกแล้วครับว่ากายเป็นหมาที่เห็นหนูไม่ได้เห็นสัตว์อะไรก็ได้มันจะคาบหมดเลยครับ นี่ครับเห็นไหม มาขึ้นมา กายมานั่งลงนั่งลง กายนั่งลง กายนั่งลงขึ้นมานะครับนี่ครับเห็นไหม กายเห็นหนูไม่ได้ครับ เพื่อนๆเห็นยังครับ
ไว้มานี่ลูก ไว้ นี่ค่ะ เกิดเหตุการณ์ค่ะ
เห็นไหมคะอลิส
มันอ้อน
สกายสรุปแล้วสกายเห็นหนูไม่ได้นะครับมันคาบไปเลยครับอลิสถูกไหมครับ โอเคครับ
มันจะอ้อนอดีนะคะมันไม่ได้กัด
ใช่ครับผม
อ่อนดูมาแล้วนะคะเราก็จะมาแก้ธรรมะกันนะคะแต่ที่จริงนะคะได้บทกายนะคะข้านะคะไปทำกันเลย
ไปดูครับว่าสมาร์ทเจอหนูปลอมแล้วจะเป็นยังไงนะ
ใช่ค่ะไป
เพราะว่าโจกับเชอรี่เจอหนูปลอมแล้วไม่สนใจเลยอยากรู้เนอะ
ใช่
เอาแค่ดูดูดมดม แต่สกายนี่มันงับเลยนะอ่ะจะไปเรามาดูสมาร์ทกันครับ นี่ครับเดี๋ยวเรามาเปิดเล่นกับสมาร์ทกันนะ
เปิดเล่นกับสมาร์ทกันก่อน
ป๊าป๊าจะวางหนูปลอมไว้นะดูนะดูนะว่า สมาร์ทเห็นหนูตัวนี้แล้วจะเป็นยังไงนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับอ่ะ ลิลองมาครับอลิกดเลยลูก ถอยหลังครับถอยหลังมา เอากัดครับอ้าว สมาร์ทมันก็เล่นครับมาสมาร์ทมานี่สมาร์ทมานี่ ปรากฏว่า หมาบางแก้ว หมาบางแก้วนี่เห็นหนูไม่ได้ใช่ไหมครับใช่ไหมลูก
กัดเหมือนตายเลย
กัดเหมือนกันเลยครับแปลว่าหมาตัวนี้เล่นไม่ได้นะครับ โอเคครับผมการทดลองนี้เราก็สำเร็จแล้วนะครับสรุปแล้วหมาพันธุ์บางแก้วเห็นหนูไม่ได้จะงับหมดใช่ป่ะทาวินใช่ไหมครับ หมาตัวเล็กคือเห็นแล้วหมาก็จะเฉยๆครับ
เพราะว่ามันไม่ได้กลัวนะคะ
ครับผมเดี๋ยวลิจะแกล้งเอาหนูปลอมไว้ในนี้นะเดี๋ยวเราก็จะปล่อยไว้ออกมานะ เราจะปล่อยไว้ออกมานะเพราะว่าสกายมันกัดแน่นอนนะครับเราจะเล่นกับไว้ดูอ่ะ
เดี๋ยวเราจะซ่อนนะคะเราจะซ่อนแบบนี้
ซ่อนหนูไว้ในนี้นะ โอเคครับอ่ะ
ขุดหลุมก่อน
พอแล้วลูกเดี๋ยวมันหาไม่เจอพอปะ พอกันครับอ่ะทาวินพอหลบแล้วเปิดไว้แล้วนะ เราจะเปิดไว้แล้วนะ
ค่ะ
พอแล้วลิศมาพอ
ไป
โอเคเดี๋ยวเราจะเปิดมาดูไว้กันนะครับ
เกม
ว่าจะเป็นยังไงนะ
ระวัง
เดี๋ยวไว้นะเดี๋ยวมาดูเรามาชี้ดูนะถ้าเกิดไว้เห็นหนู จะเป็นยังไงนะ เอาไว้มาดูหนูไว้มานี่ไว้มานี่ ไว้มานี่ ไว้มานี่ไว้มานี่ไว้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  ไว้ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรนี่นี่ตัวอะไรนี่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 ไว้ ไว้ตัวนี้ ดูไว้ดูไว้
ไว้ลูก
ไว้ดูไว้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  ไว้ดูเร็ว ไว้ลง ไอ้ลองดูดิมันกลัวไหมไว้ ปรากฏว่ามันไม่สนใจเลยครับ อ่ะลองดูไอ้วางใหม่ดิลองดูดิไว้ วางดิวางดิวางเลยลูกวางเลยอ่ะ
อย่าต้องให้ตัวไหน
อ่ะ
ต้องให้มันตามมาให้มันตามคนมา
นี่เร็วไว้มานี่เราไว้นะ
ไว้
ไว้ครับ
ไว้ไม่เร็ว
ไว้มันไม่เล่นเลยลิศ มันไม่สนใจเลยแปลว่ามันไม่ชอบ การทดลองนี้คือกับไว้ไม่ได้ผลนะครับผม